ได้รับปุ๊บ ถอดเสื้อชุดเก่าออกนะครับ เสื้อองค์ปู่พับเก็บเลยใส่เสื้อคุณกรณ์นวเทา
น้องน้ำมนต์นะครับ จะพาน้องตองกับน้องพลอยไปไหน
โอ้ลายจริงๆ ใส่เข้าไปก็โอ้โหสุดยอด ไม่มีอีกว่านะส่งไม้ค่อยหน่อยเด้อ
ได้ได้ครับมีครับมีมี
พันเอ้ยนายพลเพื่อนนายพัน
นะคะโปรหนึ่งนะคะ อ่าเซรั่มครีม
เสือก็ใส่ป่ะ
ไม่เอา
บวกเซรั่ม
เสือไม่ใส่ไปนี่ป่ะ
มัน
ราคาหนึ่ง
สั่งเสื้ออย่างนี้มาใส่หรือเปล่าเนาะ
พัน
เสือต้องเป็นชุดแบบชาวเลอ่ะชาวเลนะเป็นแบบทะเลทะเลหน่อยเสือ
มันมันแสบ เอออย่างนั้น แบบนั้นได้ อันนี้มัน
กางเกงชาวเลไหม
สองนะคะ
กางเกงชาวเลที่แบบผูกรัดเอวใช่ไหม
ได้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 
บางๆอ่ะนะ
ได้ได้ได้
เวลาเขาลงเลน่ะลงเรือน่ะเออกางเกงเลอ่ะ
อ่าได้
เสื้อองค์ปู่นะคะ
แต่อย่างนี้ไม่ไหว โอ้ย
คนอะไรไม่รู้หนวดถึงท้ายทอยเลย หนวดยาวถึงท้ายทอยเลยดู
ไปเลยเราอ่ะ
เอา
ของของคุณลุง ของคุณลุงเอวสี่สิบสองหรอครับ แต่รองเท้าน่ะสี่สิบสาม
รองเท้าสี่สิบห้า นี่นี่มาดูนี่เพื่อน
มาดูมาดู
นี่ สี่สิบห้าเพื่อน
ของของผมไม่ดูเหรอครับ
อ่านะฮ่าฮ่านะทุกคนนะฮะ
ของเจ้าไม่เกินสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสอง
ขำขำฮ่าฮ่านะครับ
คำคำฮ่าเพื่อนกับเพื่อนเจอกัน
ขำขำฮาฮานะคะ ก็สิบแปดท่าน
เออจะใส่อย่างนี้ก็ดีที่รองเท้าอ่ะใส่ทำงาน
ที่จะสั่งครีมนะคะ
พี่พันธุ์
ดีกว่าใส่รองเท้า
เซรั่มหนึ่ง
ผลิตภัณฑ์หน่อย
หุ้มข้อ
เก้าร้อยห้าสิบบาทแถม
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยแล้วรีวิวหน่อย
ราคาสามร้อยห้าสิบ
เออเอาเอาเอา
ฟรีนะคะ
โปรโปร
โอหนึ่ง โปร <laughs> จำไม่ได้
โอ้มีลืมเลยเนาะ ครีมหนึ่งบวกเสื้อหนึ่งราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ
เร็ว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 
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
โอ้
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ไม่ซื้อไม่ได้แล้วพี่น้อง
ครับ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 
ลืมลืมลืมโอ้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับพี่น้อง
ทำไมถึงไม่ซื้อไม่ได้
ปกติเราไปร้านอาหารนะครับไปร้านตามสั่ง
เออเออ เออ
กว่าจะกินได้ไปตามคนซื้ออยู่ครับพี่น้อง
ครับผมครับ
แต่อันนี้สั่งซื้อทันทีโทรเดี๋ยวนี้โทรตอนนี้
เออ เอ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าสองหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้า
อ แล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
แปดครับพี่น้องนะครับน่าจะเป็นตัวเดียววิ่งมาเลยนะครับแปด นะครับผม ก็ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งนะครับปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราก็ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นที่สุดแล้ว
ใช่
ยังมีเสื้ออีกตัวหนึ่ง
ต้อง เออ
อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบกับเซรั่มหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้พูดผิดนะ ฟรีเจลล้างหน้าหนึ่งครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งแค่พันห้าเท่านั้นเอง
เออ โอ้โห
อย่าบอกใคร
เชียว
ไม่ต้องบอกใครก็ได้
เอ้ ย ถอดอีกถอดอีกถอดอีก
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกน้องสวยๆรอรับเราอยู่
ถอด
ผ่านยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทุกช่องพี่น้อง
จ้าจ้า
เดี๋ยวเห็นผมน้ำนม
โอ้ยมันเต็มหัวไปแล้วรอตันการตัดได้เจ็ดวันไม่รู้กรรไกรอยู่กับใครบอกว่าจะตัดวันนั้นวันนี้รอเธออยู่มาเป็นที่สุดแล้ว โอ้ยอย่าบอกใครรอแล้วรอเล่า
แต่รอ
เออจะให้รออีกถึงไหนไม่ต้องรอแล้วสั่งซื้อทันทีนะ
สั่งซื้อได้ที่ไหน
ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเองพี่น้อง
โอ้
เป็นโอกาสทองของเรานะเนี่ย
ใช่แล้ว
เออสามปีเราเพิ่งเคยไลฟ์ขายเป็นขายวันนี้นะ
ขายให้หมดเกลี้ยงเลย
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกอ๋อเหรอจ้าเออเอาโปรหนึ่งนะจ้าพันห้าโอเคขอที่อยู่หน่อย โอนทันที
มีเก็บปลายทางไหมคะบวกเพิ่มไหม
อ่า เก็บปลายทางก็ได้
บวกเพิ่มเปล่า
ไม่มีการบวกเพิ่ม
เออมี
โอ้ย
มี
เดี๋ยวฟังเสียก่อนมันยังพืชไม่จบอ่า
อ๋อ
หลังจากนั้นมีหลายคนหลายท่านบอกโอ้ ปลายทางไม่ค่อยถนัดของกำลังส่งโทรอ๋อเหรอขอใจ
เออ เออเออ
ถามข้างหลังหน่อยว่ามีไหม
กลางทางได้ไหมเออกลางทางก็ได้
เออ
โอ้ครับผม
นะปลายทางมีบวกเพิ่ม
อย่าบอกใคร
มีบวกเพิ่ม
การที่เราบวกเพิ่มมันไม่ใช่ขึ้นไกลพี่น้องเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เราให้คนส่งเขา
นั่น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 กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
เออ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
เออเซรั่มครีมเซรั่มบวกครีมเซเรเซครีม
ลืมแล้ว อ่าดึงมาจากสุรินทร์หน่อย <laughs> เซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งครับ พันห้าร้อย บาทบวกด้วยเจลล้างหน้าหนึ่ง
ฟรี ฟรีฟรีหนึ่งขวด
ฟรีแล้วฟรีอีกครับพี่น้อง
เอ อ
สุดประทับใจหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์พี่น้องเอ้ยอย่าบอกใครเออ
วันนี้วันนี้
วันเดียวเท่านั้น
เฉพาะวันเดียวเท่านั้น
จนกว่าสินค้าจะหมด
อ๋อ
เออ
วันนี้วันเดียวอย่าไปเปลี่ยนแปลง
เออ
เอามันหมดก็จบไปเลยอ่า
เออ
ถ้าเกิดก่อนที่ประมาณบ่ายสามมันหมดก็จบกันเลย
ใช่แล้ว
เออยังไม่ถึงวันถ้าวันมันต้องยี่สิบสี่นาฬิกาใช่ไหม
เออใช่
อ่า thank you เซรั่มหนึ่งนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองพี่น้องนะครับแต่ได้เสื้อขององค์พ่อปู่ปาริจิตเป็นเสื้อคอ
เออ กลม
หนึ่ง
ตัว
สี
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
โอ้โหพี่น้องเออวันหน้าอย่าลืมนักเรียนมาใหม่นะคะเออ
มีเจ็ดสี
อุ้ยจำไม่ได้แล้ว
โปรพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งพันห้าร้อยบวกกับเจลล้างหน้าหนึ่งครับพี่น้องอ่าแล้วก็เซรั่มหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
กุ้งนะ
พร้อมกับรับเสื้อหนึ่งตัวครับพี่น้องอันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นมีโปรแรกรับใส่นอกเอามาอ่านมึงโน้พี่น้อง
โปรแรกรักโปรแรกรัก
นี่ตัวนี้พิเศษพี่น้องอย่าบอกใครนี่
อันนั้นพิมพ์ดูหรือเปล่า
ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไง
แลกรัก โอ้โหต้องกระซิบกระซาบพี่น้องปกติ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ
ลดเหลือ
เออลดพิเศษเหลือเพียง
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
อุ้ยถูกต้องแล้ว
จากราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น
เบอร์โทรศัพท์
เราลดเหลือเพียงเราลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้าสองหกหก แอดมิน standby รอรับโทรศัพท์อยู่ค่ะ
โอ้อย่าบอกใครเชียวพี่น้องพร้อมกับเดี๋ยว ว่า โอ้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้คือเหรียญองค์พ่อปู่หนึ่งเหรียญครับครีมหนึ่งแล้วก็เซรั่มหนึ่งเจลล้างหน้าหนึ่งนะครับปกติ สองพันเจ็ดร้อย กับเจ็ดสิบ บาทนะครับ knock out sale แล้วพี่น้อง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เพื่อเป็นการตอบแทนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับผม
สานฝันคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนครับพี่น้องเนื่องจากว่าเพื่อนมีภาระที่หนักหนาสาหัสมากกว่าเราหลายเรื่องหลายอย่างเนาะนะครับสั่งผลิตภัณฑ์ผ่านบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์เป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้กับคนที่เรารักคนที่เราชอบ
ซอยหกเจ็ด ทุ่งนา
นะครับอ่านอกเหนือจากนั้นเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆไปใช้ครับพี่น้องแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับก็ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆท่านในทุกๆช่องครับ
กุดเรือคำ วานอนนิวาส
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นอีกนะครับทางคุณลุงคุณป้าหลังจากที่เพิ่น
โปรนี้คือโปร
สกลนคร
ได้รับนะครับยอดสั่งซื้อต่างๆนะครับก็ยัง บูรณะองค์พ่อปู่ต่อไปนะครับแล้วก็เพิ่นก็พาเฮาทำบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินนะครับรวมไปถึงนะครับในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับเป็นกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศลต่างๆเราก็เคยเห็นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่ากฐินในที่ต่างๆถ้าเพื่อนมีทุนทรัพย์เพียงพอครับ ทุนทรัพย์ที่พาเราที่จะเดินทางดำเนินการต่างๆได้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับพี่น้องนะครับเราก็ได้บุญกุศลด้วยโมทนาบุญร่วมกันนะครับพี่น้องสำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งพี่น้องนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์ถ้าหากว่าเราถนัดเป็นชุดเป็นโปรเราก็สั่งได้เลยนะครับพี่น้องแต่ถ้าเราไม่ถนัดเราก็เป็นชิ้นเป็นอัน
เสือพาไป เอฟซีจากสระแก้วนะฮะ ที่อยู่ให้ไปแล้วนะครับผม เอฟซีสระแก้วนะฮะที่จะส่งของมานะครับผมนะ
ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องนะครับอาจจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีบัคคอนพันเบต้ากูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ก็ได้นะครับพี่น้องนะประมาณนั้นนะครับพี่น้องนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็เป็น shower gel นะครับตัวนี้ก็โอ้โหพี่น้องหอมอย่าบอกใครประทับใจเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับผมหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับบางคนบางท่านอาจจะเอาเป็นกาแฟหนึ่งกล่องก็ได้นะครับหรือว่าโกโก้หรือว่าอาจจะเป็น sea buckthorn ก็ได้หรือเอาจะมา match featuring ร่วมกันก็ได้เช่นกันนะครับพี่น้องนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งกล่องก็ได้บางคนบางท่านโอ้ยบ่ถนัดสามเดือนกล่องนึงก็ยังดีพี่น้องเออหรือว่าหกเดือนกล่องนึงก็ดีกว่าไม่สนับสนุนกันเลยพี่น้องหรือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆกับปีละเทื่อก็ยังใครเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเราไปดูคลิปดูโฆษณาดูไลฟ์สดในช่องต่างๆแล้วก็ไปดูในช่องมนโอมลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับกดไลค์กดแชร์ต่างๆเราก็ยังได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้กำลังอกกำลังใจทางคุณลุงคุณป้าเพิ่มเติมครับพี่น้องเพื่อให้